สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ FairyTail กับผม Over and Over กันอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมจะมาเปิดกล่อง น้องยูกิโนะกันนะครับ น้องยูกิโนะเนี่ย เป็นจอมเวท ที่โหดมาก เรามาดูกันยูกิโนะ หนูยูกิโนะอยู่ไหนลูก นี่นะ เดี๋ยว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 อยู่ไหนนี่ยูกิโนะครับ เป็นจอมเวทที่เถื่อนสัตว์รัสเซียมาก ด้วย skill โจมตีหมู่ของเขานะ นี่ โจมตีศัตรูถึงเจ็ดคนนะครับ สร้างความเสียหายพื้นฐาน หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังเวท เอาจริงๆคือแรงมากนะครับ นี่แล้วก็โจมตีศัตรูหนึ่งคนด้วยแรงโน้มถ่วงนะครับ skill นี้เห็นกันบ่อยๆ สร้างความเสียหายเท่ากับ สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังเวทพื้นฐานนะ ซึ่งแรงมาก แล้วก็ ulti ของน้องเขา ไหน อัญเชิญสร้างความเสียหายศัตรูเจ็ดตัวนะครับ ยูกิโนะจะใช้ skill นี้ให้ เอช พี ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือจะไม่ค่อยเห็นน้องใช้ เพราะน้องเลือดไม่เคยเกินครึ่งเลยแม้แต่ครั้งเดียว <laughs> แรงมาก นี่ยัง skill ติดตัวต่างๆเนาะ นี่ สร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นตามพลังชีวิตที่หายไป เถื่อนสัตว์ มีโอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ลดพลังโจมตีของเป้าหมายทุกตัวลง สิบเปอร์เซ็นต์ เสริมพลังให้กลุ่มดาวคันช่าง คันช่าง ลดความเร็ว โอกาสลดความเร็วของเป้าหมายเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ อีก skill หนึ่งก็คือยูกิโนะเปิดประตูดวงดาวที่ สิบสาม ในตำนานได้ เสริมพลัง โอฟิยูคัส หากศัตรูมี debuff จะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไหน skill แรกใช่ไหม อ่า นี่ก็ skill ติดตัว ลดเปอร์เซ็นต์จับของศัตรูนะ ห้าเปอร์เซ็นต์ นี่เพิ่มอัตรา crit rate สามเปอร์เซ็นต์ นะ นี่ status คร่าวๆของน้อง รูปร่างของน้อง สวยเช้งเกระมาก โอเค วันเนี้ยผมมีงบไม่เยอะ งบอยู่ที่ เดี๋ยว งบตอนนี้ผมอยู่ที่ แปดร้อย เพชรนะ ผมจะเปิดน้องยูกิโนะกัน โอเค งั้นเราจะมาดู rate การออกของการ์ดยูกิโนะนะครับ ว่ามันเปอร์เซ็นต์การออกอยู่ที่เท่าไหร่ เปอร์เซ็นต์การออกของยูกิโนะ หน้าไหนวะ นี่กล่องย่อจอมเวทยูกิโนะ แพ็คอัพเต็มยูกิโนะหรือการ์ดยูกิโนะ ชิ้นส่วนยูกิโนะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะออกนะครับ ชิ้นส่วนยูกิโนะ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เป็นลาคิมาเวท แล้วก็โก แล้วก็อุปกรณ์อัพตัวละครอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ คือการ์ดยูกิโนะเนี่ย มันรวมกับชิ้นส่วนยูกิโนะไปเลยเนาะ มีโอกาสออก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอเค งั้นเราไปซื้อกล่องกันเลยดีกว่า ดูสิจะได้ไหม แปดร้อยเพชร งบจำกัด งบจำกัด ซื้อมาเลย แปดร้อยเพชรได้กี่กล่อง ซื้อหมดตังค์เอา โอ้ เหลือได้ยี่สิบหกกล่อง มา ยี่สิบหกกล่อง เราซื้อยูกิโนะมา ยี่สิบหก กล่องนะครับ ตอนนี้เราทำการเปิดทีละกล่อง เริ่มมากล่องแรก การ์ดมาเลย อืม การ์ดมา เฮ้ย การ์ดมาเร็ว ชิ้นส่วนห้าอัน ว้าว อ่า ประกาศชื่อ ประกาศชื่อ ประกาศชื่อสักรอบลูก เฮ้ย ห้าอันแล้ว มารัวๆเลย ต้องมารัวๆแล้ว มาเร็ว ยูกิโนะลูก ยูกิโนะลูก ยูกิโนะลูกพ่อมาเร็ว โอ้ ผ่านกันไปเก้ากล่องแล้วนะ ตอนนี้ยังได้แค่ห้าใบอยู่เลย คืนน้ำลายแล้วตอนนี้ ยูกิโนะลูก อืม ยูกิโนะเหลือสิบห้ากล่อง มาหนึ่งอัน เหลือสิบห้ากล่องยูกิโนะนะ มาหน่อยนะ อืม เฮ้ย ยูกิโนะลูก ยูกิโนะลูกครับลูก มาหน่อยเร็ว เฮ้ย การ์ดอะการ์ด การ์ด สิบกล่องสุดท้าย ยูกิโนะ สามใบ ตอนนี้มีกี่ใบละ เก้าใบ ขาดอีกสิบเอ็ดใบ ยูกิโนะลูก สิบเอ็ดใบ นิดเดียว นิดเดียว หก หกใบสุดท้าย สิบเอ็ดใบลูกยูกิโนะ สิบ ยี่สิบใบลูก ยี่สิบใบลูกยูกิโนะ ยี่สิบใบ อืม ยูกิโนะ การ์ดต้องมาแล้ว ใบสุดท้าย การ์ดโผล่ไหม โผล่ไหม โผล่ไหม สรุป แปดร้อย เพชรเราได้ยูกิโนะมาทั้งหมด สิบ ใบนะครับ เดี๋ยวผมขอเวลาคิดสักครู่ก่อน ว่าผมจะต่อหรือจะพอแค่นี้ โอเค ผมคิดละ วันนี้ผมก็น่าจะพอไว้แค่นี้นะครับ อืม แต่ก็อยากได้อยู่นะยูกิโนะนะ แต่มันขาดเยอะเกินอ่ะ มันขาดตั้งยี่สิบใบ อืม โอเค งั้นวันนี้ก็จบกันไว้แค่นี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บาย